สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายศักรภพแดงน้อยครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอโณมามูลจันทร์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์ศรีบุญมีค่ะ
ผมชื่อธนาวิทย์คำภาษีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงทิพานัน เสาไธสงค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูสาเหตุและการหลีกเลี่ยงจากยาเสพติดค่ะ
สาเหตุที่หนึ่งเกิดจากครอบครัว ครอบครัวหย่าร้างกันทุกทุกคนจึงหันมาพึ่งยาเสพติดครับ
สาเหตุที่สองเกิดจากเพื่อน เช่น เพื่อนติดสารเสพติด และชักชวนเราอาจทำให้เราติดตาม
สาเหตุที่สามรับของอ่านจากคนแปลกหน้าในของอาจจะมียาอ่านซุกซ่อนอยู่ได้ครับ
สาเหตุที่สี่อยากรู้อยากลอง อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
ต่อมานะคะเป็นวิธีการหลีกเลี่ยงค่ะ 1. ไม่ทดลองหรืออย่ายุ่งกับยาเสพติดเป็นอันเด็ดขาดค่ะ 2. ควรเลือกคบเพื่อนที่ดีค่ะ ไม่ควรคบเพื่อนที่ทำให้เราเสื่อมเสีย 3. แก้ไขปัญหาค่ะ การแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าเรามีอะไรเราไม่ควรเก็บไว้คนเดียวนะคะ มันก็อาจจะเป็นการทำให้เราเครียดนะคะ ควรปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะ
สี่อ่อทักษะการปฏิเสธค่ะ
ต่อมานะคะเป็นการป้องกันในครอบครัวค่ะ
หนึ่งสร้างความรักและความอบอุ่น
สองทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง คอยปลอบโยนครอบครัวครับ
สามให้กำลังใจครอบครัวค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ